นี่คืออาจารย์ Proud อรุณรังสีเวชนะคะ อย่างแรกเปิด layer ใหม่นะคะ แล้วก็แบ่งเป็นช่องๆ โดยไฮไลท์กด F7 นะคะ ตอนนี้เรามีช่องๆสำหรับวาดรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาที่เฟรมแรกวาดคนแรกเลยค่ะ คนแรกนะคะ ก็เอามือจับขอบชิงช้าด้วยนะคะ แล้วก็ขาพับใต้เก้าอี้นะคะ ขาพับใต้เก้าอี้นะคะ นี่คือคีย์ที่1นะคะ อันนี้อาจารย์จะเทสีเราจะได้ดูออกเนาะว่าขามันแบบอยู่บังแผ่นไม้อยู่นะคะ ต่อมานะคะ เราจะไปวาดคีย์ต่อไปนะคะ คือคีย์ที่2นะคะ คีย์ที่2นะคะ ขาจะเหยียดตรงนะคะ อยู่ที่เฟรมที่5นะคะ นี่เฟรมที่5วาดอยู่นะคะ ขาเหยียดตรงนะคะ เห็นไหมเห็นฝ่าเท้าด้วย นี่คือเฟรมที่5นะคะ หรือคีย์ที่2ต่อไปนะคะ เปิด onion เราจะได้มองเห็นเนาะ เห็นนะต่อไปเราไปเฟรมที่9นะคะ เฟรมที่9คือคีย์ที่3นะจ๊ะ นะคะ คือคีย์ที่3ขาก็ยังเหยียดตรงนะคะ เฟรมนี้ คีย์ที่9เอ้ย คีย์ที่3หรือเฟรมที่9นะคะ ขาเหยียดตรง เทผิดสี โอเค ต่อไปไปเฟรมที่13นะคะ อันนี้คือคีย์ที่4นะคะ นี่คือคีย์ที่4 คีย์ที่4นะคะ อยู่ที่เฟรมที่13นะคะ ขาพับใต้เก้าอี้นะจ๊ะ นะคะ ใต้แผ่นไม้ ใต้แผ่นไม้ชิงช้านะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเฟรมสุดท้ายนะคะ ก็คือคีย์ที่5นะคะ สามารถก๊อปจากคีย์ที่1ได้ อนุญาตให้ก๊อปแค่ภาพเดียวเท่านั้นนะ นอกนั้นต้องวาดใหม่หมดนะ Paste in place Ctrl Shift V ก๊อปมาแปะได้เลย ตอนนี้เราได้คีย์ครบแล้วทั้งหมด5คีย์นะคะ เดี๋ยวจะวาด in between นะคะ ในช่วงแรกนะคะ สังเกตเฟรมที่2 3 4เนี่ย มันจะเป็นเร็วไปช้านะคะจากคีย์ที่1ไปคีย์ที่2เนี่ย หรือเฟรม1ไปเฟรม5เนี่ย ให้เราวาด4แล้วค่อยวาด3แล้วค่อยวาด2นะคะ 4จะอยู่ตรงกลางพอดีระหว่าง1กับ5นะคะ เดี๋ยวเราวาด4กันก่อนเลยนะคะ ไปเฟรมที่4นะคะ ไปเฟรมที่4 จังหวะนี้มันช้าไปเร็ว ตอนนี้ทุกคนอยู่เฟรมที่4นะคะ โอเค โอเค วาดตรงกลางพอดีระหว่างภาพที่ 1 กับภาพที่ 5 นะคะ เปิด onion ให้เห็นทั้งสองภาพนะคะ ดูแบบอาจารย์เปิด onion skin ไว้นะคะ ขาเป็นไงจ๊ะ ขาตั้งฉากนะคะ เข่าตั้งฉากนะคะ หน้าตักกับหน้าแข้งตั้งฉากกัน ทำไมต้องตั้งฉาก เพราะเจ้าภาพที่ 1 เห็นปะภาพที่ 1 ขามันพับใต้เก้าอี้ไง แล้วก็ภาพที่ 5 ขามันเหยียดตรง ดังนั้นตรงกลางพอดีระหว่างสองภาพนี้เข่าก็คือตั้งฉาก เข้าใจใช่ไหม เข่า 90 องศา เพราะอันหนึ่ง 0 องศา อีกอันหนึ่ง 180ตอนนี้อาจารย์ก็ใส่สีมันจะได้รู้ว่ามันบังเก้าอี้อยู่เนาะ ขาบังเก้าอี้อยู่ ต่อไปไปเฟรมที่ 3 นะว่าตรงกลางพอดีระหว่าง 1 กับ 4 นะคะ กะหัวกะแขนอะไรก็ตามให้ตรงกลางพอดีหมดนะคะ ถ้าคุณอยากจะเบี้ยวนะ ก็ให้พยายามเบี้ยวไปในภาพที่สูงกว่า อันนี้ขาจะแบบไม่ได้ตั้งฉากทีเดียวใช่ไหม มันจะแบบออกแนวแบบค่อนข้างพับเข้าไปใต้เก้าอี้นิดนึงนะคะ ใส่สีด้วย ต่อไปไปเฟรมที่ 2 นะคะ เฟรมที่ 2 อยู่ตรงกลางพอดีระหว่างเฟรมที่ 1 กับเฟรมที่ 3 นะ โอเค halfway point ไหมภาษาอังกฤษของคำว่าตรงกลางพอดีอ่ะวาดเลยนะคะ อันนี้ขาเกือบพับสุดๆนะ เกือบพับสุดๆนะ ถ้าใครงงว่าเอ๊ะระยะไหนเธอก็กะเท้าให้มันอยู่ตรงกลางพอดีระหว่าง 1 กับ 3ไง โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปวาดin between ช่วงที่ 2เนาะระหว่างคีย์2กับคีย์3เนาะ ตอนนี้วางคีย์1คีย์2ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้เราไปที่เฟรมที่ 6 นะคะ 6 จะอยู่ตรงกลางพอดีระหว่างเท่าไหร่เอ่ย ระหว่าง 5 กับ 9 นะคะ ถ้าเราวาดจังหวะเร็วไปช้าเราจะวาดเรียงไปตามไทม์ไลน์เลยนะ วาด 6 แล้วก็ 7 แล้วก็ 8 นะจ๊ะ นะคะ เราจะวาด 6 ก่อนนะค่อยวาด 7 แล้วก็ 8 ตอนนี้เราอยู่เฟรมที่ 6 นะจ๊ะ มาที่เฟรมที่ 6 6 วาดตรงกลางพอดีระหว่างคีย์2กับคีย์3ก็คือตรงกลางพอดีระหว่างที่ภาพที่ 5 กับภาพที่ 9 นะคะ ขาเหยียดตรงหมดเห็นไหมซอคีย์2ก็เหยียดตรงคีย์3ก็เหยียดตรงดังนั้นภาพที่ 6 ก็เหยียดตรงด้วยนะคะ ขาเหยียดตรงเลยนะคะ อาจารย์ก็ใส่สีหน่อย ต่อไปภาพที่ 7 นะคะ อยู่ตรงกลางพอดีระหว่างภาพที่ 6 กับ 9 นะจ๊ะ ขาเหยียดตรงหมดเนาะ ขาเหยียดตรงหมด ต่อไปภาพที่ 8 อยู่ตรงกลางพอดีระหว่าง 7 กับ 9 ขาก็ยังเหยียดตรงใช่ไหมถ้าเราวาดตรงกลางพอดีระหว่างภาพที่ขาเหยียดตรงกับเหยียดตรง ภาพที่เราวาดอยู่มันก็ต้องเหยียดตรงด้วยเนาะนะคะ โอเค ตอนนี้ in between เสร็จไป 2 ช่วงแล้วนะคะ พลิ้วเชียว ขาเป็นวัตถุ follow through ต่อไปนะคะ ช่วง in between ระหว่างคีย์ที่ 3 กับคีย์ที่ 4 นะคะ คีย์ที่ 3 กับคีย์ที่ 4 ก็คือภาพที่ 11 นะคะ 10 11 12 นะคะ เป็นจังหวะช้าไปเร็ว ช้าไปเร็วเราจะต้องวาดลำดับจาก12 แล้วค่อย 11 แล้วก็ 10 นะ วาดย้อนกลับนะคะ ดังนั้นเราต้องไปเฟรมที่ 12 ก่อน แล้วก็วาดตรงกลางพอดีระหว่างคีย์ที่ 3 กับคีย์ที่ 4 นะคะ คีย์ที่ 3 เราเป็นไง คีย์ที่ 3 เราเหยียดตรงใช่ไหมคีย์ที่ 4 เราพับใต้เก้าอี้ ดังนั้น ภาพนี้เราก็ต้องทำตั้งฉากใช่ไหมเข่าตั้งฉาก นะคะ เพราะมันจะได้ตรงกลางพอดีระหว่างพับใต้เก้าอี้กับเหยียดตรงไง ก็คือเข่าตั้งฉาก 90 องศา ใช่ป่ะ 90 องศาอยู่ตรงกลางพอดีระหว่าง0องศากับ180 ใช่ป่ะ งงว่าเนี่ยเดี๋ยวพูดเรื่องคณิตศาสตร์แล้วแบบเฮ้ยไม่ใช่วิชานี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะต่อไปไปวาดภาพที่ 12 นะจ๊ะ ไอ้11ขอโทษ โอเค 11 นะคะ ขาออกจะแบบว่า135 องศาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นมุมป้านิดนึงนะคะ เป็นมุมป้านิดนึง นี่ฉันเขียนให้ด้วย 135 องศา ต่อไปไปเฟรมที่ 10 นะคะ ไปเฟรมที่ 10 นะคะ อันนี้ขาแบบเกือบตรงแล้ว เข่างอนิดเดียวเอง นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เข่างอนิดเดียวเท่านั้นนะคะ เฟรมที่ 10 ก็อยู่ตรงกลางพอดีระหว่าง 9 กับ 11 นะจ๊ะ ตอนนี้เราเหลืออีกช่วง in between เดียวเองนะคะ ช่วงสุดท้ายระหว่างคีย์4ไปคีย์5เนาะ นะคะ เนี่ยอาจารย์ลงสีอยู่ เหลือช่วงเดียวเหลือ3ภาพเอง อีก3ภาพ เราสังเกตว่าคีย์ที่4เนี่ยเข่ามันก็พับใต้เก้าอี้ใช่ไหม และคีย์ที่5เข่าก็ยังพับใต้เก้าอี้ ดังนั้นช่วงนี้3ภาพที่เราเหลืออยู่ยังไม่ได้วาดเนี่ย ก็คือขาพับแบบว่าเอาเข่าแบบ งอสุดๆ แล้วขาพับเข้าใต้เก้าอี้หมดเลยทั้ง3ภาพนะคะ ช่วงนี้เป็นเร็วไปช้าเราจะวาดตามลำดับธรรมดานะคะ เราก็จะวาดภาพที่14ก่อนแล้วค่อย15แล้วก็16นะคะ โอเค มาเริ่มที่ภาพที่14นะคะ อยู่ตรงกลางพอดีระหว่างเฟรมที่13กับ17กะระยะหัวระยะแขนอะไรทุกอย่างตรงกลางพอดีหมดนะคะ ขาพับใต้เก้าอี้นะคะ ขาพับอยู่ใต้เก้าอี้ พับสุดๆเลยเห็นไหมแนบไปกับเก้าอี้เลย เอาน่องเนี่ยแตะแผ่นไม้ไว้ ต่อไปเราไปภาพที่เท่าไหร่เอ่ย14แล้วก็15เนาะ โอเค ไว้ใต้เก้าอี้นะคะ แล้วก็ลงสีนิดนึง แล้วก็16อยู่ตรงกลางพอดีระหว่าง15กับ17เนาะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ขาเป็นวัตถุ follow through เนาะ พลิ้วสะบัดไปตามลมนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ